เอาเพื่อไปที่เนี่ย
ไฟสีเหลือง
ได้ครับ มาก็ไม่
เพียงแน่นักอีหลี
ยกใบเหลืองนะครับ
ทำไมเขายกเอง
เอาโอเคพร้อมยัง
เอาอยู่
พร้อมยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาฟังนะฟังนะฟังนะ จงบอกสมการในการคำนวณหาโมลครับ สมการไหนก็ได้ ว่า โมลเท่ากับ
M ส่วน W
โมลเท่ากับอะไรนะ M ส่วน W ใช่ไหมครับ
ดิวครับ
โมลเท่ากับ G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ถูกต้องครับ มีอีกหลายสมการ อ่ะว่าโมลเท่ากับ โมลเท่ากับ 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 อ่ะ G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู เพื่อเราไปแล้ว โมลเท่ากับ
อ๋อ ไม่ไม่
ส่วนด้วยยี่สิบสองหารด้วยยี่สิบสองจุดสี่
ถูกต้องครับ ปริมาตรของแก๊สที่สภาวะมาตรฐานหารด้วย ยี่สิบสองจุดสี่ มีอีกหลายสมการ อ่ะว่า
A ส่วนด้วยหกจุดศูนย์สองคูณสิบยกกำลัง
อ่ะ N ส่วนด้วย หกจุดศูนย์สองคูณสิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม ได้คูปองไปทั้งหมด สาม กลุ่ม คือกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ และก็กลุ่มนี้นะครับ
โอ้
ข้อที่สองครับ องค์ประกอบในการคำให้นักเรียนเนี่ยบอกสมการ สมการในการบอกองค์ประกอบของสารนะครับ ในรูปของร้อยละครับจำได้ไหม องค์ประกอบร้อยละของสารครับ องค์ประกอบร้อยละของสาร สมการที่ใช้ในการคำนวณคืออะไร สมการที่ใช้ในการคำนวณคืออะไร ถ้านักเรียนจะตอบให้นักเรียนทำไงนะ
ใช่ครับ โมลเท่ากับ G ส่วน M
อ่ะ องค์ประกอบร้อยละนะว่า
เฮ้ย
องค์ประกอบร้อยละนะ ว่า
กรัมโมลเท่ากับมิลลิกรัม
เปอร์เซ็นต์เท่ากับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว องค์ประกอบร้อยละว่าไงนะ
เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์เท่ากับอะไรนะลูกนะ
เท่ากับปริมาตรปริมาณธาตุส่วนด้วยปริมาณสารทั้งหมดคูณหนึ่งร้อย
โอเคครับ เปอร์เซ็นต์เท่ากับปริมาณธาตุทั้งหมด
สวยเนี่ย สวยเนี่ย
ถูกไหมครับ องค์ประกอบร้อยละของสารสามารถที่จะหาได้จากเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมลูก เปอร์เซ็นต์เท่ากับอะไรนะครับ
ปริมาณปริมาณธาตุ
ปริมาณ ธาตุที่อยู่ในสารนั้นๆใช่ไหมส่วนด้วยอะไร
ปริมาณสารทั้งหมด
ปริมาณสารคูณด้วยอะไร ลูกหนึ่งร้อยเก่งมากครับกลุ่มนี้ได้สองคูปองครับ
โอ้หลาย
ต่อไปนี้ครูจะมีตัวอย่างมาให้ให้นักเรียนบอกว่าอะไรคือตัวละลายอะไรคือตัวทำละลายนะครับตัวละลายคืออะไรตัวทำละลายคืออะไรเราเรียนมาแล้วเนาะในสัปดาห์ที่แล้วในในคลาสออนไลน์นะครับ น้ำละลายในเกลือครับเอ้ยน้ำละลายเกลืออะไรเป็นตัวละลายกลุ่มนี้ครับ อะไรเป็นตัวละลายครับ
ผมครับผม
เกลือเป็นตัวละลายอะไรเป็นตัวทำละลายน้ำโอเคครับกลุ่มนี้ได้สองคูปองครับ
เดินอยู่
น้ำเกลือสิบมิลลิลิตร น้ำสามสิบมิลลิลิตรครับเอาเดี๋ยวเอายกเอาลงก่อนถ้าเอาลงก่อน อ่ะน้ำน้ำเกลือสิบมิลลิลิตรน้ำสามสิบมิลลิลิตรอะไรเป็นตัวละลายอะไรเป็นตัวทำละลายครับว่า
น้ำเกลือเป็นตัวละลายครับ
น้ำเกลือเป็นตัวละลายส่วนตัวทำละลายคือน้ำอันนี้ใช้เกณฑ์อะไร
ปริมาณ
ปริมาตรอะไรที่มีปริมาตรมากกว่าตัวนั้นจะเป็นตัวทำละลายเก่งมากครับกลุ่มนี้ได้อีกหนึ่งคูปองครับได้หนึ่งคูปองนะ เออ
ยกมาทับยกมาทับ
อ่ะ น้ำเชื่อมสิบมิลลิลิตรน้ำห้ามิลลิลิตรว่า
น้ำเชื่อมตัว
น้ำเชื่อมตัวอะไรน้ำเชื่อมตัวอะไร ห้าสี่สามสองอะไรนะ
ตัวตัวตัว
อ่ะลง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 เอาลง อ่ะยกครับยก อ่ะกลุ่มนี้ครับ
น้ำเชื่อมเป็นตัว ทำละลายน้ำเป็นตัวละลาย
อ่ะน้ำเชื่อมเป็นตัวทำละลายส่วนน้ำเป็นตัวละลายเก่งมากครับกลุ่มนี้ได้สามคูปองครับ อ่ะ
เอาไปเอาไปเอาจริงเอาจริง
ข้อสุดท้ายข้อสุดท้าย ธาตุซิลิก้า ยี่สิบ กรัม เหล็ก หนึ่งกิโลกรัมครับยกครับ
ไปใจ
กลุ่มนี้ครับ
ยกค่ะ
ห้า สี่ สาม
ใช่ เป็นตัวทำละลาย
อะไรนะ
ถ้าซิลิก้าเป็นตัวทำละลาย
ยังไม่ถูกครับกลุ่มนี้ครับ
จากก๊อก
เหล็กเป็นตัวทำอะไร
เหล็ก
เฮ้ย ไทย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  ซิลิก้า
ไอ้นาซิลิก้า เป็นตัวอะไรเป็นตัวทำอะไรครับ
โอเคเยี่ยมมากครับได้หนึ่งคูปองครับ อ่ะสรุปสรุปสรุปกลุ่มนี้ได้ หนึ่งกลุ่มนี้ได้สองกลุ่มนี้ได้เออกลุ่มนี้ได้สามกลุ่มนี้ได้สองหนึ่งหนึ่งโอเคไหมครับ
สองแมนดิ เอ้ย
อ่ะโอเคนะ
ดี ไปไป
อ่ะทีนี้ครับครูมีสารให้นักเรียนเนี่ยพิจารณาเนาะ เด็กๆดูในบีเกอร์นี้ครับ
เดี๋ยว
ดูในบีเกอร์นี้นะ มันเป็นสีอะไรเนี่ยครับ สีฟ้าใช่ไหมครับเด็กๆดูนะสองบีเกอร์เนี้ย อันนี้บีเกอร์ที่หนึ่ง น้ำน้อยเนี่ยบีเกอร์ที่หนึ่งน้ำมากบีเกอร์ที่สองอ่ะนักเรียนสังเกตดูบีเกอร์ที่หนึ่งกับบีเกอร์ที่สองเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงครับ
แตกต่างกันปริมาตรครับ
แตกต่างกันยังไง
ปริมาตรเท่ากัน
แตกต่างกันดูที่ปริมาตรใช่ไหมครับแล้วสีของมันอ่ะ
เหมือนกัน
เหมือนไหม
เหมือน
แต่นิดนึง
แตกต่างกันนิดนึงเหรอ
เหมือนกันครับเหมือนกัน
ใช่ไหม อ่าบางคนบอกว่าเหมือนบางคนบอกว่าแตกต่างใช่ไหมครับ อ่ะ เรามาดูกันว่าทีนี้สีฟ้าๆตรงนี้นะครับมันเป็นสีของสารละลายมันเป็นสีของตัวที่มีชื่อเรียกว่าจุลสีนะครับหรือว่าชื่อทางเคมีเนี่ยเราเรียกมันว่า copper sulfate โอเคไหม copper sulfate มันทำให้เกิดสีฟ้าทีนี้ครูเปลี่ยนคำถามใหม่ ครูจะถามว่านักเรียนคิดว่า copper sulfate ในบีเกอร์ที่สองกับ copper sulfate ในบีเกอร์ที่หนึ่งมีปริมาณเท่ากันไหมครับ
ไม่
ไม่ ใช่ไหมไม่ใช่ไหมครับ เราคิดว่า
หวานเนาะ
ตัวไหนมีปริมาณ copper sulfate มากกว่ากันเราคิดว่า ตัวที่สองตัวที่หนึ่งเออดูจากอะไรดูจากอะไร
น้ำ
ปริมาณครับ
ดูจากสี
ใช่ครับ
เอาสีมันต่างกันไหมนี่ดูจากปริมาตรของน้ำใช่ไหม
ครับ
เออ
ครับ
ไอ้มา
ทีนี้ครูเปลี่ยนคำถามใหม่เปลี่ยนคำถามใหม่ ถ้าสมมุติว่าครูถามว่าอัตราส่วนระหว่าง copper sulfate และน้ำสองอันเนี้ยแตกต่างกันไหม
แตกต่าง
แตกต่างแตกต่างไหมเราว่า
แตก
แตก ต่างไหมต่างโอเค อ้าวมาดูนะครับบีเกอร์ที่หนึ่งและบีเกอร์ที่สองบีเกอร์ที่หนึ่งน้ำน้อยบีเกอร์ที่สองน้ำเยอะนะครับ ทีนี้ครูให้ข้อมูลเพิ่ม copper sulfate ในหลอดไอในบีเกอร์ที่หนึ่งเนี่ยสิบกรัม
เอาหนึ่งแสน มึงจังหวะเกียเรียนไรกูคนดีกูบอกเลย
น้ำหนึ่งร้อยมิลลิลิตร อันที่สอง copper sulfate ยี่สิบกรัมน้ำสองร้อยครับ ฟังคำถามครับ
กู คำนวณเลยบัว
นักเรียนคิดว่าปริมาณของ copper sulfate
มีดักมีโอ้ย เพื่อน
ต่อปริมาณของสารละลายสองบีเกอร์เนี่ยแตกต่างกันไหม
ไม่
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 ก็คือมัน
ดูได้ไงอ่ะทำยังไง
จังหวะ
เฮ้ยอันนี้อันนี้เป็นสิบนะอันนี้หนึ่งร้อยอันนี้ยี่สิบอันนี้สองร้อยนะ
ไม่ครับไม่
เฮ้ย
ไม่
ถ้าสมมติว่า
บอก
ไม่ก็มันเท่ากันไงคะ
เดี๋ยวรอทายไปก่อน
มึงเป็นบ้าจีบักนักอ่ะ
เพิ่มขึ้นเท่าตัว แล้วอัตราส่วนมันเท่ากันไหมครับ
เท่ากัน
หายังไงอัตราส่วน
กูตอบไม่รู้
หาหายังไงอัตราส่วน
ก็มี copper sulfate สิบ
มันหนาวมาก
กรัมต่อน้ำหนึ่งร้อยมิลลิลิตร
ก็ดีเดียว
เออ
แล้วถ้าน้ำสองร้อยมิลลิลิตร copper sulfate ก็ต้องเป็นยี่สิบค่ะ
หัวละลายครับ
อืมแสดงว่าอ่าน่าสนใจเป็นวิธีการที่เป็นวิธีการหาที่น่าสนใจ ทีนี้ทีนี้ทีนี้ ทีนี้ครับนักเรียน ครูถามก่อนว่า เราสามารถที่จะเปรียบเทียบเนี่ยเปรียบเทียบปริมาณของ copper sulfate ของสองบีเกอร์นี้ได้ไหม
ได้ได้
เปรียบเทียบได้ไหม
ได้
เปรียบเทียบได้ไหม วิธีการเปรียบเทียบคือมันจะต้องทำให้ปริมาณใดปริมาณหนึ่งของมันเท่ากันเนาะใช่ไหมแต่ทีนี้มันมีปริมาณไหนที่มันเท่ากันยัง
ยัง
ยังมันยังไม่เท่ากันใช่ไหมครับอันนึงอันนึงเนี่ยหนึ่งร้อยอันนึงสองร้อยใช่ไหมมันมีวิธีการไหนที่เราจะทำให้มันเนี่ยมีปริมาณที่เหมือนกันไหม มีปริมาณเท่าๆกันไหม แบ่งแบ่งออกมาแล้วมันเท่ากันเลย ใช่ไหม อืมอ่ะทีนี้ครับมันมีวิธีการหนึ่งเนาะที่น่าสนใจมากคือเราใช้อัตราส่วนในการแบ่งมันแทนที่เราจะบอกมันว่าอันนี้หนึ่งร้อยอ่าสิบในหนึ่งร้อย ยี่สิบในสองร้อยแต่เราจะบอกในรูปของอัตราส่วนนะครับซึ่งอัตราส่วนนั้นเป็นอัตราส่วนในรูปของร้อยละ อัตราส่วนในรูปของร้อยละนะคือเราจะเปรียบเทียบมันในลักษณะของร้อยละ ทีนี้ครูถามนักเรียนครับ คำถามสำหรับวันนี้ก็คือ ให้นักเรียนครับในแต่ละกลุ่มเนี่ยหาสมการเพื่อคำนวณร้อยละของ copper sulfate ในสารละลายหน่วยร้อยละครับ
เอา
อ่ะเดี๋ยวครูขอทวนเนื้อหาก่อนขอทบทวนตรงนี้ก่อนเด็กๆจำองค์ประกอบร้อยละได้ไหมที่เพื่อนตอบไปองค์ประกอบร้อยละหาได้จากอะไรนะ เปอร์เซ็นต์เท่ากับอะไรนะ
อัตราส่วน
ปริมาณ ค่า ส่วนด้วยปริมาณ สาร
เกียร์เกียร์
คูณด้วย
ต้าบอกเกียร์มา
หนึ่งร้อย
เย้
มาถือซอยแล้วบ่ไหวแล้วอีหลี
เด็กดูนะ อันนี้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันใช่ไหมสมการที่ครูจะให้เด็กๆหาก็เป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเด็กๆคิดว่าสมการที่เราจะใช้ในการคำนวณเนี่ย เพื่อหาเปอร์เซ็นต์ของธาตุในสารละลาย หาเปอร์เซ็นต์ของธาตุ
บ่แม่นบ่เบาเด้หนัก
นะครับในสารละลาย
จับมึงจับแล้วก็ดิ
ใช้วิธีการเดียวกันไหม
บ่ได้ให้หยังถือซื่อ
ใช้สมการเดียวไหม
ได้
อย่างไรนะครับอย่างไร
โอ้ย มือเดียวก็ได้เพื่อน สตี้
โอเคฟัง
หนักเพื่อนวะ โอ้
อันนี้เป็นแบบบันทึกการคำนวณนะครับ
ตาตา
อันแรกนะครับ
อ่า
ให้เด็กๆเขียนรายชื่อสมาชิกในกลุ่มของตัวเองลงไปเนาะ
ไม่เราได้เดี๋ยวรู้ว่า
หนึ่งสองสามสี่นะครับ
สตี้อ่ะ
อันนี้เป็นคำถามที่ครูถามกับนักเรียน โอเคไหม
บอ
เป็นคำถามที่ครูถามกับนักเรียน นักเรียนเนี่ย
เอาเรื่องบอตัวนี้บอเคลียร์ให้
ลองคิดสมการขึ้นมาซิเพื่อหาเปอร์เซ็นต์
บอมันก็บักตาเรื่อง
ลองคิดสมการเพื่อหาเปอร์เซ็นต์ออกมา พอคิดออกมาได้แล้วเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยลองแทนค่าพวกนี้ลงไปรูปที่หนึ่งเนี่ยแทนค่าลงไป
บอ
เดี๋ยวเด็กๆเดี๋ยวครูแจกให้ดูก่อน อ่ะเด็กๆดูพร้อมกัน เด็กๆคิดสมการขึ้นมาให้ได้ก่อนนะครับโดยใช้ตรงนี้แหละใช้สมการนี้นะนะครับเป็นต้นแบบนะครับโดยใช้สมการนี้เป็นต้นแบบคิดสมการเพื่อใช้ในการหาเปอร์เซ็นต์ของสารในสารละลายเปอร์เซ็นต์ของธาตุในสารละลาย ทีนี้พอคิดออกมาได้แล้วปุ๊บเด็กๆเอาข้อมูลเนี่ยที่อยู่ตรงนี้เนี่ยที่อยู่ข้างล่างเนี่ยเห็นไหม เอาไปแทนค่าในสมการที่ตัวเองคิด ถ้าแทนค่าแล้วคำตอบออกมาได้เท่ากับสีแดงแสดงว่าสมการที่นักเรียนคิดออกมามันถูก โอเคไหมเก็ตไหมนี่ ไหนใครไม่เข้าใจ ใครไม่เข้าใจครูให้เวลาคิด สิบนาทีครับเริ่มครับ อ่ะเร็วเร็วเร็ว
ขอบคุณครับ
ของสารในสารละลายนะครับ อันนี้ได้ถึงตรงไหนแล้วครับ
เขียนชื่อเสร็จแล้ว
เขียนชื่อเสร็จแล้วใช่ไหม
อันนี้อันนี้เขียนตรงนี้ได้ใช่ไหม
เออ ไหนครับ
เราเขียนตรงนี้เลย
ใช่เขียนลงไปตรงนี้เลยครับทดได้เลยพื้นที่ตรงนี้ให้นักเรียนทดเลย นักเรียนครับทดลงไปในแบบบันทึกการคำนวณเลยนะครูจะได้เห็นร่องรอยนะครับเด็กๆดูสมการนี้นะสมการนี้คือเปอร์เซ็นต์ของธาตุในสาร แต่ครูต้องการอยากจะให้นักเรียนหาก็คือเปอร์เซ็นต์ของสารในสารละลาย นะครับ โอเคเป็นเปอร์เซ็นต์ของ
ลืมเขียนเปอร์เซ็นต์อยู่ข้างล่าง
ไม่ อันนี้มันต้องเป็นเปอร์เซ็นต์ของสารในสารละลายสารในที่นี้คืออะไรคือ
อ๋อ
copper sulfate ใช่ไหม
copper
สมการของเราต้องเป็นไง ปริมาณของอะไร
ของ ของ
สิบตรงนี้คือสิบของอะไรสิบคือ
สิบของอันนี้ไง
ปริมาณของอะไร
copper sulfate สิบ
copper sulfate แสดงว่าปริมาณตรงนี้มันไม่ใช่ของธาตุแล้วแต่มันคือปริมาณของอะไร
สิบ ของสาร
ของสารสารตัวนี้คืออะไร
อ๋อ สารคือ copper sulfate เดี๋ยวเปลี่ยนแป๊บ
อ่าไปต่อไป อ่าไหนใครเรียกครูนะเมื่อกี้ว่ายังไงครับ
เอาถูกไหมครับ
หืม คิดสมการอันนี้อันนี้ปริมาณของธาตุไหนธาตุอ่ะ
ธาตุก็เป็นสิบครับแต่
เป็นสิบหรอ
อาจารย์บอกว่า
สิบคืออะไร สิบคือตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้มันคือ copper sulfate ใช่ไหมครับดังนั้นมันใช่ copper sulfate เป็นธาตุหรือว่าเป็นสาร
เป็นสารครับ
มันเป็นซัลเฟตเป็นสาร
เป็นสารใช่ไหมครับดังนั้นตัวนี้มันใช่ปริมาณของธาตุไหมมันต้องเป็นปริมาณของอะไร
ของสาร
เป็นของสารใช่ไหมปริมาณของสารส่วนตัวนี้เป็นปริมาณของอะไรหนึ่งร้อยคือปริมาณของอะไร หนึ่งร้อยตรงนี้คือปริมาณของอะไร
ใช่
ของธาตุ
หนึ่งร้อยตรงนี้คือของใคร
copper sulfate
หนึ่งร้อยตรงนี้คือปริมาณของ
น้ำ
สารละลายใช่ไหมครับปริมาณของสารละลายใช่ไหมดังนั้นตรงนี้สมการมันต้องเป็นอะไร มานี่มานี่มานี่ เอาอย่าเพิ่งเล่นนพเดชครูจะยึดนะ
เมื่อยึด
ไม่ยึดก็ต้องทำงาน อะไร สมการเริ่มแรกสมการเริ่มแรกมันคือเปอร์เซ็นต์ของธาตุในสารใช่ไหมแต่ทีนี้ครูอยากได้เปอร์เซ็นต์ของสารในสารละลาย
ไม่ใช่ในธาตุ
อันนี้ต้องเป็นอะไรปริมาณของอะไร
ธาตุ สาร
ปริมาณสาร
สารส่วนด้วยปริมาณของ
ธาตุ
ธาตุ
ของอะไร
ธาตุ
ครูอยากได้ปริมาณของสารในสารละลาย
ของสารละลาย
สารละลาย
อ่ะลองคิดสมการขึ้นมาลองคิดสมการขึ้นมาปริมาณของสารอันนี้ปริมาณของอะไร
สาร
สาร
ทั้งหมด
ปริมาณของสารทั้งหมดสารทั้งหมดก็คือตรงนี้ใช่ไหมรวมกันทั้งหมดอันนี้เขาเรียกว่าสารละลายเนาะลูกเออแสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นโอเค
ใช่ สารละลายอ๋อปริมาณของสารละลายปริมาณสารละลาย
ละลาย
เขียนสารละลาย
อ่ะถ้านักเรียนเขียนสูตรทำสูตรขึ้นมาได้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ทดสอบความแม่นยำเรียบร้อยแล้วนะครับให้นักเรียนมาเขียนสมการอยู่บนกระดานนะกระดานตรง iPad เนี่ยนะครับอ่าไหน
สูตรยังไม่ได้เลยครับ
สูตรยังไม่ได้ทีนี้เดี๋ยวครูดูก่อน คืออย่างนี้คือครูต้องการ เมื่อกี้นี้ใช่ไหมมันเป็นเปอร์เซ็นต์ของธาตุ ในสารใช่ปะ เปอร์เซ็นต์ของธาตุในสาร สมการที่มันจะได้ออกมามันก็คือเปอร์เซ็นต์เท่ากับปริมาณ ธาตุ ส่วนด้วยปริมาณ สาร คูณด้วยหนึ่งร้อยใช่ไหม ใช่ปะแต่ทีนี้สิ่งที่ครูต้องการอ่ะครูไม่ได้ต้องการเปอร์เซ็นต์ของธาตุในสารครูต้องการเปอร์เซ็นต์ของ สาร ในสารละลาย ดังนั้นเปอร์เซ็นต์จะต้องเท่ากับเท่าไหร่ นะเปอร์เซ็นต์จะต้องเท่ากับเท่าไหร่
หนึ่งร้อยไหม
เปอร์ เปอร์เซ็นต์ของธาตุในสาร อันนี้ก็เป็นปริมาณของธาตุส่วนด้วยปริมาณสาร เปอร์เซ็นต์ของสารในสารละลายอันนี้จะต้องเป็นอะไร เป็นอะไร
หนึ่งร้อยไหมครู
ฮะ
หนึ่งร้อยไหม
ใช่มันต้องคูณด้วยหนึ่งร้อยเพราะว่าเราต้องเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับแต่ทีนี้ เปอร์เซ็นต์ของสารในสารละลายดูความสัมพันธ์ของมันนะเปอร์เซ็นต์ของธาตุในสาร ปริมาณธาตุส่วนด้วยปริมาณสารใช่ไหมครับเปอร์เซ็นต์ของสารในสารละลายมันต้องเป็นปริมาณอะไร ของอะไรนะ
ปริมาณสาร
ปริมาตรสารใช่ไหมครับ ส่วนด้วย ส่วนด้วยอะไร
ปริมาณธาตุ
ดูนะตรงนี้นะปริมาณของเปอร์เซ็นต์ของธาตุในสารละลาย ปริมาณของธาตุส่วนด้วยปริมาณของสารคูณด้วยหนึ่งร้อย เปอร์เซ็นต์ของสารในสารละลายจะต้องเท่ากับเท่าไหร่
โอ้ยเออตอนนี้เออคิดยังไม่ออกเลย
ฮะ ปริมาณต้องการธาตุปริมาณธาตุขึ้นก่อนใช่ไหมต้องการสารสูตรก็ต้องเป็นอะไร
ปริมาณสาร
ปริมาณสารถูกต้องในไหนในสารก็ต้องหารด้วยปริมาณอ่ะลองดูนะลองดูนะอันนี้เสร็จยัง เช็คแล้วใช่ไหม
การจดนอกอีกอีกอีก มึงจดในกระดาษน้ำอีก
อ่ะดูของเพื่อนด้วยนะดูของเพื่อนด้วยนะครับ กลุ่มอื่นๆครับกลุ่มอื่นที่เขียนไปแล้วนะเด็กๆมาดูที่กระดานลูก การบริโภคน้ำตาลในปริมาณที่มากเนี่ยส่งผลเสียต่อร่างกายของเรามากไหมครับ มากนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้นะครับเราจะนำความรู้ในเรื่องของความเข้มข้นของสารละลายนี่แหละ นะมาใช้ในการเฝ้าระวังว่าเวลาที่เราไปซื้ออาหารนะครับดูซิว่าปริมาณน้ำตาลที่อยู่ในอาหารที่ว่าเนี่ยนะครับมีความเข้มข้นเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เกินกว่าที่วันหนึ่งเนี่ยร่างกายของเราต้องการจะบริโภคหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ย ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นครูมีคำถามก่อนนะครับคำถามมีอยู่ว่า นะครับ
บ้านที่ไป ไปอย่าง
ในแต่ละวันเนี่ยนักเรียนบริโภคน้ำตาลมากน้อยเพียงใดและแหล่งอาหารใดที่นักเรียนบริโภคน้ำตาลได้เกินขนาดครับ
ขนม
ขนมอะไรอีกน้ำอัดลม อะไรอีก มีอีกไหมครับ ก๋วยเตี๋ยวข้าวเพราะว่านักเรียนตักน้ำตาลลงไปประมาณแปดช้อนได้ใช่ไหมครับในก๋วยเตี๋ยว อะไรนะน้ำโค้กอะไรอีก น้ำโค น้ำเขียว น้ำแดงกาโตะได้ไหมกาโตะในสากลอะไรอีกนมอะไรอีกลูก ฮะมีอีกไหม ไอติมนะครับมีอะไรอีก โดยรวมแล้วเนี่ยเท่าที่ครูฟังมาเนี่ย แหล่งอาหารที่นักเรียนบริโภคน้ำตาลได้เกินขนาดเนี่ยก็คือส่วนใหญ่จะไปอยู่ที่เครื่องดื่มใช่ไหมครับ แล้ววันนี้ครับครูจะให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันเนาะ เรามาเฝ้าระวังกันดีกว่าว่าเครื่องดื่มที่เราบริโภคไปเนี่ยนะครับเครื่องดื่มที่เราบริโภคไปเนี่ย เครื่องดื่มไหนที่มีปริมาณน้ำตาลเกินขนาดหรือมีปริมาณน้ำตาลมากมาดูกันวิธีการดูนักเรียนดูฉลากตรงนี้ก่อนนะครับนักเรียนเห็นฉลากตรงนี้ไหมฉลากตรงนี้เนี่ยเวลาที่นักเรียนซื้ออาหารนะครับให้นักเรียนดูที่ฉลากแล้วดูที่ total sugars นะครับ ว่าปริมาณน้ำตาลโดยรวมเนี่ยมีทั้งหมดกี่กรัมโอเคไหม มันจะมีอยู่ทุกอันนะครับมันเป็นกฎหมายบังคับนะ ทีนี้งานของแต่ละกลุ่มอยู่ตรงนี้ครับแต่ละกลุ่มจะต้องมีแอปพลิเคชันที่มีชื่อเรียกว่า Google Sheets
อีกแล้ว
หนึ่งกลุ่มหนึ่งงานโอเคไหมหนึ่งกลุ่มหนึ่งชีตแต่ละกลุ่มสแกนครับแต่ละกลุ่มสแกน แต่ละกลุ่มสแกน สแกน Google Sheet ครับ
บาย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  แกด้วย
สแกนครับ
เดี๋ยวเป็นว่า อ่านมันนั่นขึ้นมาที่หน้าจอกดปี๊บเข้าไปมันจะดังปี๊บหรอ
โอ้ยสั่น
มีชีตไหมลูก นักเรียนจะต้องมีชีตก่อนนะ นักเรียนจะต้องไปดาวน์โหลด Google Sheet ใน App Store ก่อนนะ หรือว่าใน Play Store ก่อนนะ อันนี้มี Google Sheet ไหมยังครับ
ยังค่ะกำลังจะโหลด
อ่า ดาวน์โหลด Google Sheet ก่อนนะ
ดาวน์โหลดอีก
ดาวน์โหลด Google Sheet มาไว้ก่อน อันนี้มีแล้ว ไปก่อน ไปสแกนก่อน สแกนก่อน
เห็นหนา
โหลดผู้เดียวก็ได้กลุ่มเดียว
เห็นหนากูมันเป็นหนังปวดทันทีเลยดิ
อยู่ไหน
โอ้
โอ้ย จังเป็นขับเนาะ อ่าสแกนก่อนนะครับ
เย้ยกถุงถึงแกนเนาะ
อ่า สแกนแล้วกดแก้ไขนะลูก นักเรียนเห็นช่องที่มันเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็มีลูกศรชี้ไปทางด้านมุมไหม กดตรงนั้นนะครับ
ไอ้จิกาว่า
อะไร
ใช้ได้อันเร็วๆ ในความรู้สึก
แล้วนักเรียนเห็นแถบข้างล่างไหมลูก มันจะมีสีที่บอกนักเรียนอยู่นะ แถบข้างล่างนะ มันจะมีสีฟ้า สีเหลืองใช่ไหม กดไปที่ชีตของแถบตัวของสีตัวเองครับ กลุ่มสีฟ้าก็กดไปที่แถบสีฟ้า กลุ่มสีเหลืองก็กดไปที่แถบสีเหลือง กลุ่มสีส้มก็กดไปที่แถบสีส้ม กลุ่มสีเขียวก็กดไปที่แถบสีเขียวครับ สแกนก่อน อะไรนะครับ สแกนโดยใช้ Google เออสแกนโดยใช้ ไลน์ นะครับ โดยใช้ ไลน์
นี่ไงกำลังติดตั้งแอปอยู่ กำลังแอปอยู่
กลุ่มหนึ่งต่อหนึ่งบ่ครับ
ใช่ครับหนึ่งกลุ่มหนึ่งงาน เอาโอเค เอาลงก่อนเอาลงก่อนเอาลงก่อน อ่ะเสร็จแล้วใช่ไหมครับ สมการสร้างเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะสมการนักเรียนจะต้องสร้างในทุกๆนะครับ ทุกๆชนิดเครื่องดื่มนะลูกนะ เราจะไปสำรวจทั้งหมดห้าชนิดเครื่องดื่ม พอสำรวจขึ้นมาได้ปุ๊บนะครับ ให้นักเรียนช่วยกันนำเสนอว่าไอ้เครื่องดื่มที่เราไปสำรวจเนี่ยนะครับ จากการข้อมูลเมื่อกี้เราได้ข้อมูลมาแล้ว แต่เราจะนำข้อมูลตรงนั้นมาจัดการ นักเรียนจะใช้วิธีการเรียงลำดับปริมาณน้ำตาลก็ได้นะครับ เรียงลำดับปริมาณน้ำตาล หรือว่าน้ำตาลตัวไหนเกินขนาดอะไรอย่างเงี้ยนักเรียนแล้วแต่กลุ่มของนักเรียนเลยโอเคไหมครับ แล้วแต่พวกเราเนี่ยจะนำเสนอออกมาเนาะ อ่ะนะครับ กรอกเนี่ยให้พวกเรากรอกชนิดของเครื่องดื่มอย่างอย่างเช่นพวกเราไปก บอกพวกเราไปเอาเป๊ปซี่ใช่ไหมครับพวกเราก็บอกว่าเครื่องดื่มเป๊ปซี่นะครับปริมาตรของเครื่องดื่มเป๊ปซี่ดูได้ว่ามันมีปริมาตรเท่าไหร่เช่นหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร ก็กรอกหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร ปริมาณน้ำตาลดูจากฉลากนะครับพลิกไปดูว่ามันมีปริมาณน้ำตาลเท่าไหร่อย่างเช่นสิบสองกรัมนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมา
อะไรอย่าง
นี่กู
เอาขึ้นมาคืนมาเพื่อน
เกียกาโตะ